พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกหกต่อหกเจ็ดผมบอกแล้วนะฮะที่นี่ร้อนแรง ผลผลิตได้กันน้อยดอกไม่ค่อยติด เห็นไหมครับ ฝนเหลือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองมิลเอง นะครับที่สถานีเกษตรตรวจวัดได้ไม่ใช่ผมตรวจนะผมเอาข้อมูลมาจากกรมนะครับ แล้วก็ยาวมาเลยปีนี้ร้อนแรงเนาะปึ๊บ หกเจ็ดพอหกเจ็ดต่อหกแปดปุ๊บจะเห็นว่า ฝน เริ่มกลับมาอีกครั้ง ตั้งแต่พฤษภา นะครับพฤษภาปีที่แล้ว ฝนมาเรื่อยๆเลยนะครับกรกฎาฝนเยอะนะครับสิงหาฝนน้อยนะครับ แล้วก็มาฝนเยอะอีกทีกันยาแล้วก็ตุลาพฤศจิกานะครับก็ฝนน้อยลงไปจนถึงธันวาไม่มีฝนแล้ว นะครับ ขอปีล่าสุดเลยครับพี่ อ่าปีล่าสุดนะครับ เป็นลานีญากำลังอ่อนหรือเป็นเอนโซอยู่นะครับเขาเรียกเอนโซแต่ผมให้ลานีญากำลังอ่อนเพราะว่า มันยังไม่เป็น ศูนย์จุดศูนย์
ใช่
นะครับมันยังเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่นะครับมันก็ยังอยู่ในสภาวะลานีญากำลังอ่อน เราก็จะเห็นว่าเมื่อกี้ธันวาไม่มีฝนมกราไม่มีฝน พอกุมภาฝนเล่นเลย ใช่ไหมครับฝนเล่นมาเลยตั้งแต่กุมภามาเลยนะครับ ช่วง เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา ปีนี้ใครดอกบานเจอฝนบ้างครับเจอไหมครับเจอเหมือนภาคตะวันออกไหม
เจอเจอ
ไม่เจอ
เจอมัน
ไม่
ที่นี่มันทำหลายช่วงบางเจ้าก็เจอบางเจ้าก็ไม่เจอ
อ่านะครับแต่ถ้าเป็นตะวันออก เจอฝนบานเจอฝนแล้วก็เป็นเป็ดเยอะ นะครับพอได้ฝนไปปุ๊บลูกมันเบี้ยวเพราะน้ำมันเกิน นะครับมันก็เลยเป็นเป็ด นะครับแต่ถ้าเราเอาไว้เยอะเราก็สอยเป็ดทิ้งได้นะครับเราก็ไปเลือกแต่งเอาตอนช่วงกระป๋องนมกระป๋องโค้กไปแล้วนะครับให้ช่วงลูกมันโตไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ต่อไปเลยครับพี่ อ่ะอันนี้ก็เป็นปริมาณฝนนะครับเดี๋ยวจะไปเร็วๆเลยนะครับในหนึ่งชั่วโมงนะครับสไลด์เดี๋ยวเรามีแจกเนาะในหนึ่งชั่วโมงถ้าเป็นฝนเบาคือน้อยกว่า สองจุดห้า มิลนะครับฝนปานกลางก็คือ สองจุดห้า ถึง สิบ ฝนหนักก็คือ สิบถึงห้าสิบ และฝนหนักมากก็คือเกิน ห้าสิบ มิลลิเมตรขึ้นไปในหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะต่อไปเลยครับ ทีนี้มาในหนึ่งวันล่ะ ในหนึ่งวันนะครับ ถ้าฝนวัดจำนวนไม่ได้คือน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิล แต่ถามว่าเราตรวจวัดได้ไหม เราตรวจวัดไม่ได้ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาตรวจเนาะ นะครับ ฝนเล็กน้อยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ มิลนะครับ ฝนปานกลางตั้งแต่ สิบ ถึง สามสิบห้า นะครับ สิบจุดหนึ่ง นะครับ ฝนตกหนักก็คือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ ในช่วงมันจะยาวหน่อยเนาะ แล้วก็ฝนตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปก็คือฝนตกหนักมากนะครับ อย่างเช่นที่พายุวิภามาให้ทางเหนือเกิดน้ำท่วมนะครับ
ร่วง
ตอนนี้สุโขทัยก็ยังระทมอยู่
เออ
นะครับ น่านก็ยังไม่ลดเนาะ
สูงก็ตลิ่งล้นตลิ่งล้นตลิ่ง
ต่อไปครับ
สุโขทัย